มาข่าวนี้ดีกว่านะคะที่เป็นประเด็นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วที่คุณวัลลีนะคะออกมาแจ้งความเรื่องราวว่าแบบเหมือนถูกทำร้ายจิตใจในเรื่องของ
ครับ เหมือนแบบว่าการที่แบบเอาตัวเขาเนี่ยไปพูดถึงใช่
ค่ะ ล้อเลียน ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ความผิดของพี่ตุ๊กกี้โดยตรงเพราะว่าเป็นนักแสดงก็เล่นตามบทไงใช่ไหมแต่พี่ตุ๊กกี้มีสปิริตมากเดินทางไปขอโทษคุณวัลลีถึงที่เลยค่ะ
ครับ
เห็นภาพจาก IG ก็รู้ทันทีค่ะว่าตุ๊กกี้เป็นคนรักษาสัญญาค่ะล่าสุดวันนี้เธอโพสต์ภาพกำลังกราบไหว้ขอขมาวัลลีพร้อมกับเขียนข้อความว่ากราบพี่วัลลีที่เมตตาหนูค่ะหลังเป็นดราม่าในโซเชียลพักใหญ่เมื่อนางวัลลีบุญเสงหรือวัลลีเด็กหญิงยอดกตัญญูได้แจ้งความดำเนินคดีกับ3รายการโทรทัศน์ชื่อดังหนึ่งในนั้นก็คือชิงร้อยชิงล้านที่นำเอาเรื่องราวชีวิตไปสร้างล้อเลียนเข้าข่ายละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ เบื้องต้นคนทำผิดก็เลยเดินทางไปยังบ้านสวนจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์นี้ท่ามกลางบรรยากาศความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
ทั้งนี้นะครับก็ยังมีรายงานอีกว่านางวัลลีรู้สึกพอใจและก็ให้อภัยนะครับ <coughs> หลังจากที่ดาราตลกสาวมากราบขอขมาและขอโทษจึงได้ดำเนินการถอนแจ้งความคดีหมิ่นประมาทรายการโทรทัศน์แต่ว่าส่วนคดีเรื่องความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ยังคงให้เจ้าหน้าที่ดำเนินต่อไปครับ
เห็นล่าสุดที่โพสต์นะคะพี่ตุ๊กกี้บอกว่าเนี่ยคุณมารีชมด้วยนะว่าสวย
ครับ ก็น่ารักก็คือว่าอย่างน้อยเขาก็โชว์สปิริตแล้วว่าเนี่ยถึงว่าเราจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าคิดแต่ว่าเราเป็นคนทำเนี่ยเราก็ไปขอโทษก็จบ
อ๋อ ใช่ ถูกต้องนะคะก็เนี่ยแหละคนไทยถ้าขอโทษก็ให้อภัยกันง่ายๆแบบนี้แหละ
นะครับ ใช่แล้วนะ